วันนี้มากับตอนเย็นๆ อากาศก็เย็นเหมือนกันนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้ค่ะ เพราะว่านานๆนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ SUZUKI CIAZ นะคะ ปี 2017 เกียร์ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประหยัดน้ำมันประหยัดค่างวด ประหยัดทั้งราคาทั้งหมดเลยนะคะ ดูรูปทรงของเบาะค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ มันเป็นรูปเนี่ยเหมือนหุ้มเราไว้เวลานั่งนานๆขับรถนานๆนะคะ ทั้งผู้ขับขี่นะคะ ทั้งผู้ขับผู้นั่งน่ะไม่เมื่อยนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นรูปทรงของตัวเราเลยนะคะท่านผู้ชม ขยับได้เห็นไหมคะนี่เกียร์ธรรมดา สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้มากับตอนเย็นๆ อากาศก็เย็นเหมือนกันนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้ค่ะ เพราะว่านานๆนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ SUZUKI CIAZ นะคะ ปี 2017 เกียร์ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประหยัดน้ำมันประหยัดค่างวด ประหยัดทั้งราคาทั้งหมดเลยนะคะ สีขาวอย่างนี้นานๆจะเข้ามาค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วมาจะเป็นเกียร์ออโต้หลายๆท่านบอกว่าสอสายลมเอาเกียร์ธรรมดามาบ้างนะคะเซียสเพราะว่าเซียสน่ะภายนอกดูเหมือนแบบเป็นเล็กกระทัดรัดนะคะสี่ประตู แต่ภายในท่านผู้ชมแจ่มมากเดี๋ยวสายลมพาชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ดูห้องเครื่องก่อนว่าห้องเครื่องจะแจ่มแจ๋วแค่ไหนค่ะท่านผู้ชม เอาเลยค่ะ โชว์ห้องเครื่องกันหน่อยค่ะท่านผู้ชม นี่บิ้วงานเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมพร้อมส่งมอบเลยค่ะปึ๊บซูมเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซูมเลยค่ะ เดิมมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ปี 17 ก็จริงนะ แต่ว่าความเดิมนี่เดิมมาก ถ้าบอกถามว่ากลิ่นยังอยู่ไหมกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมซูมเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ 1,242 ซีซีนะคะ 91 แรงม้านะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เจ้าคันนี้นี่ ทุกท่านถามหามากเลยว่าเอาแบบจัดเต็มฟรีดาวน์แบบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยสอสายลมนำเครดิตดีๆมาแลกรถคือเจ้าคันนี้เลยนะคะ ขออนุญาต ปิดก่อนค่ะเดี๋ยวพาชมด้านข้างด้วยนะคะท่านผู้ชม ดูด้านข้างค่ะ ยางเนี่ยใช้ได้อีกนานๆซูมไปเลยค่ะเห็นไหมคะดอกยางยังอยู่เลยท่านผู้ชม สีขาวนะคะ กระจกมองข้างตรงเนี้ยโคมตรงเนี้ยเป็นสีดำ มันเข้ากันมากแมทกันมากเลยค่ะ ภายในเดี๋ยวสายลมจะพาชมว่า มันกว้างขนาดไหนดูค่ะ ดีไซน์ของเบาะนะคะ เดี๋ยวไปทางโน้นจะได้ present แบบชัดๆ ดูรูปทรงของเบาะค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ มันเป็นรูปเนี่ยเหมือนหุ้มเราไว้เวลานั่งนานๆขับรถนานๆนะคะ ทั้งผู้ขับขี่นะคะ ทั้งผู้ขับผู้นั่งน่ะไม่เมื่อยนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นรูปทรงของตัวเราเลยนะคะท่านผู้ชม ขยับได้เห็นไหมคะนี่เกียร์ธรรมดา นะคะอ้าวปึ๊บปั๊บ ซูมเข้าไปเลย กว้างมากนะอ้าวเดี๋ยวลองนั่งให้ดู เนี่ยค่ะ ตรงนี้เต็มมากนะคะท่านผู้ชมดูจากไซส์จากตรงนี้มาหาตรงนี้นะคะ กว้างมากขนาดตรงนี้เนี่ย ปึ๊บเห็นไหมตรงนี้ไม่หย่อนนะเขาแข็งแรงมากจริงๆค่ะท่านผู้ชมที่ใส่ขวดน้ำเนี่ยที่ใส่ของกระจุกกระจิกก็เยอะด้วยเหมือนกันเห็นไหมคะหรือเอาพักแขนไว้อย่างเงี้ยไม่เมื่อยอย่างเงี้ยค่ะได้หมดนะกว้างมากท่านผู้ชมจริงๆนะภายในตรงนี้ทรงมันสูงมากเห็นไหมระดับหัวสอสายลมเห็นไหมคะท่านผู้ชม สมมุติว่าเอาตรงนี้ขึ้นเนี่ยไซส์จากตรงนี้นะคะ มาถึงตรงเบาะนี้กว้างจริงๆนั่งได้เต็มเนี่ย เต็มมากเลยค่ะท่านผู้ชมมา คราวนี้เรามาดูว่าด้านหลังนะคะเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเราจะเปิดประตูหลังท่านผู้ชมนะเก๋ไก๋ตรงนี้ เปิดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องทัศน์มาเนี่ย ถ้าจะเปิดนะคะ กดตรงนี้เลยมีรูปบอกเชิญเลยค่ะ ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะ ซูมเข้าไปตรงรูปเห็นไหมคะกดเลยค่ะเราจะเปิด ไปเราไปดูกัน เห็นไหมคะก็เปิดเลยท่านผู้ชมดูนะ ปึ๊บน่านะคะ กว้างไม่พอลึกเข้าไปข้างในอีกค่ะเก็บสัมภาระได้เยอะมากท่านผู้ชมจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะไม่มียางอะไหล่นะคะมีอุปกรณ์เติมลมอัตโนมัตินะคะอุปกรณ์จะครบก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าเห็นไหมคะเดิมๆเลยจริงๆท่านผู้ชมตรงนี้ถ้าจะไม่มีรอยเลยเวลาวางข้าววางของสงสัยเจ้าของเดิมก็จะยกขึ้นอย่างนี้เลยนะโอเคนะคะ ท้ายเขาดูเก๋ไก๋มากเห็นไหมคะ แล้วเรามาดูอีกนะคะท่านผู้ชมว่าเลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ มา ปึ๊บ ไมล์น้อยมากท่านผู้ชม 41,913 กิโลน้อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมน้อยจริงๆฟังเสียงนะว่าจะนิ่มขนาดไหน เปิดแอร์หน่อยอากาศร้อนมากนะคะตอนเช้าอากาศที่นี่จะเย็นนะคะสายๆมาก็จะร้อนนะคะบ่งบอกว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาว เย็นเย็นฉ่ำนะคะแอร์นะคะรถทุกคันนี่เวลาเราบิ้วงานเราจะเช็คแอร์น้ำยาแอร์นะคะล้างหมดเลยเย็นไม่พอฉ่ำด้วยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมเสียงเงียบมากขนาดซอสลมคนสตาร์ทยังรู้สึกว่าเอ๊ะสตาร์ทหรือยังต้องฟังว่าสตาร์ทแล้วนะคะ กุญแจ เปิดปิดนะคะข้างหลังเป็นโลโก้ซูซูกิเห็นไหมคะเก๋ไก๋มากมา ขออนุญาต หลายๆท่านนะคะเดี๋ยว present ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเสียบกุญแจไม่ได้กุญแจมาอย่างนี้นะคะไม่ได้กุญแจมากุญแจอยู่ในกระเป๋าสมมุติว่ารถมันเปิดไว้แล้วแต่ว่าประตูข้างนั้น ยังล็อกอยู่เรากดตรงนี้ได้เลยนะ เราจะให้กุญแจ อย่างนี้นะคะหรือปิดอย่างนี้ได้เลยนะเห็นไหมมันก็จะล็อกแต่กุญแจต้องอยู่กับเรานะ เปิดแบบนี้เอามา อยากจะทราบแล้วสอสายลมว่าราคาเจ้า SUZUKI CIAZ นะคะปี 2017 เกียร์ธรรมดาดูที่ราคาเท่าไหร่นะคะราคา 279,000 บาทนะคะ ซื้อรถคันนี้กับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี ฟรีดอกเบี้ย 0% 1 ปี คือ 12 เดือนนะคะจำไว้เลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,555 บาทนะคะท่านผู้ชมจำไว้เลยค่ะ ฟรีดอกเบี้ย 0% 1 ปีนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวสอสายลมแถมให้ด้วยค่ะ ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงกรณีฉุกเฉินนะคะ ไปที่ไหน ไปเที่ยวทั่วไทยสบายใจหายห่วง ถ้าซื้อรถกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ปลอดภัยราคาถูกประหยัดถูกและดีด้วยนะคะ ค่างวดก็ถูกนะคะ ผ่อนสบายสบายสบายทั้งใจสบายทั้งกระเป๋าเลยนะคะท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ 279,000 บาทเท่านั้น เบอร์สายลมนะคะ เผื่อจะติดต่อประสานงานส่งเอกสารนะคะ ดูเครดิตของท่าน 061-958-1819 เบอร์ของสายลม add LINE ได้เลยนะคะ ที่สำคัญสายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ